ในเรื่องของกิจกรรมนะครับในเรื่องของความ
ตื่นมาเช้านี้ทำข้าวต้มปลาเลาะ
เคลื่อนไหวของไทยแล้ว
เฮ็ดข้าวต้มปลาพี่น้อง
นอกจากทางฝั่งของศรีสะเกษแล้ว
เดี๋ยวสิพาทุกคนมาเบิ่ง
ในพื้นที่ของทางฝั่งรัฐบาลเอง หมู่บ้านนี้ครับ
นี่
วันที่17 พฤศจิกายน
ใส่เนื้อปลาลงไปข้าวเริ่มได้ที่แล้วจ้ะ
ดร. อนุพงศ์ ขออภัยครับท่านดร.สุริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำ เดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ของไทยอย่างเต็มที่โดย
ใส่เนื้อปลาลงไปค่ะทุกคน
บ่คำนึงถึงว่าฝ่ายกัมพูชาสิเห็นด้วยหรือบ่เห็นด้วยครับ และก็สามดำเนินการ
เป็นตาแซ่บบ่
บริหารจัดการพื้นที่หนองจานและหนองหญ้าแก้วต่อไป
เมนูยามเช้าของเราแบบนี้แหละค่ะง่ายๆ
สี่อบรม เทคนิค มิจฉาชีพออนไลน์
ทำ
กลไกในระดับพหุภาคีไทยกัมพูชาดำเนินการครับ
ง่ายๆกินง่ายๆทำง่ายๆกินง่ายๆ อร่อยสุดๆ
ก็สิใช้การดำเนินการในระดับพหุภาคี แล้วก็ข้อที่ห้าครับก็คือการปล่อยเชลยศึกเป็นสิ่งสุดท้ายหลังจากเห็นว่าความเป็นปฏิปักษ์ของกัมพูชานี่เบิดไปแล้ว จึงสิมีการเริ่มเจรจาในเรื่องของการปล่อยเชลยศึกครับ ปล่อยง่ายก็คือการ ทำสิ่งต่างๆกับที่มีการตกลงกันไว้ในแนว
ใส่ผักกาดขาวลงไปให้มันเป็นผักค่ะ
เพราะว่ามีการโจมตีฝ่ายไทยโดยทุ่นระเบิดมีการละเมิดสัญญากัมพูชาครับเซ็นสันติภาพแต่ว่าบ่ทำตาม อย่างเช่นในเรื่องของ การกู้ทุ่นระเบิด ซึ่งฝ่ายกัมพูชาต้องดำเนินการ กับฝ่ายไทยแต่ว่าบ่ดำเนินการกับการมีการมาขัดขวางเพราะฉะนั้น ทุกอย่างมีการดำเนินการ ไปตามความถูกต้องต่อไปโดยรัฐบาลยืนยันว่าการปฏิบัติการทั้งหมดที่ใช้แนวทางสันติวิธีแต่ขอสงวนสิทธิ์ตอบโต้
หอมๆเลย
หากโดนยั่วยุตามความเหมาะสมหรือว่าหากมีการโดนยั่วยุก็สิตอบโต้ตามความเหมาะสมครับ ขอให้สื่อมวลชนระมัดระวังในการสื่อสารเพื่อป้องกันความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนยืนยันว่ารัฐบาลที่สื่อสารด้วยความรวดเร็วและตรงไปตรงมา สำหรับประเด็นการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐครับไทยได้ขอให้
เอา
แยกประเด็นความมั่นคงของไทยกัมพูชาออกจากประเด็นผลประโยชน์ทางการพาณิชย์ระหว่างไทยกับสหรัฐซึ่งได้รับสัญญาณที่เป็นบวก
เอานี่ไปฟังอันนั้นแล้ว
และก็ยืนยันว่าทางสหรัฐที่แยกประเด็นนี้ออกจากกันและเอามารวมกัน ในนั้นกระทรวงพาณิชย์เตรียมพร้อม
หลังจากนั้นก็ปรุงรสค่ะ
การเจรจาอย่างต่อเนื่อง
ใกล้สิสุกแล้วปรุงรสเด้อพี่น้องเด้อ
โดยอาจมี มี ทุกภาคส่วนว่าวัตถุประสงค์การเจรจา
ปลามันจะได้ไม่เละจนเกินไป
ผลกระทบต่างๆที่ถูกนำมาสู่อย่างครบถ้วน
ใส่แค่อย่างเดียวก็พอเด้อ ใส่แค่รสดีก็พอแล้ว
ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงกับอำเภออุทุมพรพิสัย
ใส่รสดีลงไปเรียบร้อย
จะมีการจัดในเรื่องของการประชุมสมัยสามัญประจำปีสมัยที่5 ประจำปี 2568 ในวันพฤหัสที่
ต้มอีกสักหน่อยให้มันได้ที่ก่อนเนี่ยเห็นไหมเนื้อปลา ปลา
20 พฤศจิกายนเวลา 2:30 น.ก็ขอเชิญชวน
ก็เริ่มที่จะสุกแล้วค่ะปลาพวกนี้มันใช้เวลาแป๊บเดียวมันก็สุกแล้ว
สมาชิกสภาเข้าร่วมประชุม ประชาชน
เราบ่ต้องไปต้มโดน
ตำบลบึงกาฬ ที่สนใจก็สามารถเข้าร่วมรับฟังการประชุมกันได้
ตบท้ายด้วยกระเทียมเจียว
หลังจากนั้นนิคมพิเศษและทางสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง ที่ทางด้านศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษมีการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมการฝึกอบรม
แค่นี้ก็ ตักกินได้แล้วค่ะ
หลักสูตรประจำปี 2569 หลักสูตร 2 เดือนหลักสูตร3 เดือนและหลักสูตร4เดือน
เสร็จเรียบร้อยตักให้ลูกชายกินไปโรงเรียนจ้า
ซึ่งมีทั้งหมดนะครับ ผู้มีรายชื่อเขารับการอบรมหลักสูตร2เดือนครับสำหรับหลักสูตรนวดไทยและก็นวดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพหลักสูตร 3เดือนเป็นหลักสูตรตัดผมบุรุษ
ปิดแก๊สก่อนค่ะทุกคน สุกได้ที่แล้ว
และก็หลักสูตรเสริมสวยสตรี
ปิดแก๊ส
หลักสูตรตัดเย็บเสื้อผ้าและหลักสูตรผู้ประกอบการอาหารไทยและหลักสูตร4เดือนคือหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ
นี่
รุ่นที่3ซึ่งรายชื่อประกาศแล้วนะครับแล้วก็จะมีการรับรายงานตัวในวันที่19พฤศจิกายนก็คือมื้ออื่นครับเวลา9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาอยู่ที่อาคารอเนกประสงค์ อาคารจันเกล้า
ได้แล้วค่ะ
นะครับ
ข้าวต้มปลาของหนูแหม่มน่ากินไหมคะทุกคนไปกินข้าวกันจ้า
ซึ่งเรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออก งานของการ
มาลูกมามาเร็วเร็วเร็ว
บ้านของ
สวยสวยสวยเดี๋ยวรถจะมา
เออ
นั่งลงนั่งลงเดี๋ยวแม่ป้อนเร็วๆ
ศาลาประชาคมบ้านหนองย่างหมู่ที่2ครับ
เดี๋ยวจะได้เป่าให้กินน้ำเร็วๆเร็วๆ
บ้านหนองย่าง
กินข้าวต้มปลาอะไรนะปลาอะไรนะเมื่อคืนนะแม่จำไม่ได้อะ
วัดด่าน
ปลาปลา
วัด
ปลา
แมงกา
เก้าหมู่ที่ 5 วัดบ้านหนอง
แมงกาเฟีย
แมงกาเซียเออปลาแมงกาเซียโอ้
ย่างหมู่ที่ 6 ขออภัยครับศาลาประชาคมบ้านหนองย่างหมู่ที่
แมงกาเซีย
หนูเกือบ
6แล้วก็วัดลาดคนเมืองหมู่ที่10
พูดว่า ปลา
แมงกานิดวะ
บ่แม่น หนู
ศาลาประชาคมบ้าน
เกือบพูดว่าปลานิล
หมู่ที่ 9ศาลาประชาคมบ้านประคอง
โอ้ หอมไหม กินได้อยู่กินได้อยู่แม่เป่าอยู่
ศาลาประชาคมบ้านหนอง
อ้าว
แม่เป่าอยู่
ศาลาประชาคมบ้านหัวโคกหมู่ที่12
พัดลมกับเป่าซอยอยู่เนี่ย ยามเช้ากินแบบนี้ล่ะมันจังค่อยลื่นคอดี
ศาลาประชาคมบ้านกระเบ้าหมู่ที่ 13ครับเก่าหมู่เก่า
อันนี้น้ำ
แล้วก็สี่บ้านเมี่ยมหมู่ที่3ครับศาลาประชาคมบ้านเมี่ยมหมู่
ตื่นเช้าจังสิกินทันตื่นสายนี่กินบ่ทันนี่พี่น้อง
ที่ 9 พร้อมเพรียงครับ
แม่นบ่คำแพง
เออ
ตื่นสายกินบ่ทัน
ข่าวโดยท่านรัชพลแจ้งสมท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลของมัน
หนูบ่กินอยู่โรงเรียน แต่หนูก็บ่ค่อยกินดอกอยู่โรงเรียน
อย่าเอาเสื้อจังซั่น
และที่ทางด้าน
มีแต่ของ
มันยืด
สหกรณ์การเกษตรเมือง
แพงๆ
บ่แพงหรอก 20 บาทนึง
ศรีสะเกษครับมีการเปิดตลาดนัดข้าวเปลือก
ลูกปังลูกคอย
ปีการ 2569 2569
มามามาเป่าให้เป่าให้ โอ้ย
โดยสหกรณ์
ทำท่า
อืม
จำกัดร่วมกับสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษและทางจังหวัด
มันร้อนอีหลีนั่นล่ะแต่ว่ามันก็บ่ถึงกับร้อนจนสิอันนั้นดอก
จัดโครงการตลาดนัดข้าวเปลือก
เนี่ยเป่าอยู่พัดลมก็เป่าซอยอยู่วู้หมอนี่
ในวันที่ 19พฤศจิกายนอยู่ที่ลานรับซื้อข้าวเปลือกอำเภอพะยูน
เปิดเบอร์สอง
เกียร์สองเลยบ่
เออเปิดเบอร์สอง
เขตเมืองศรีสะเกษ
โอ้ย
โดยรับซื้อในราคาอยู่ที่
แสบลิ้นหมด
แสบลิ้นว่าซั่น
รับซื้อ
ร้อนลิ้นว่ะ
ข้าวจากสหกรณ์และเกษตรกรทั่วไปครับ ราคานำตลาดตันละ100
โอ้ยลวกเจ้าของ
เป็นว่าการตลาดขายราคาเท่าไหร่ครับ
เอา
ซื้อราคาเท่าไหร่
ได้
มีการซื้อสูงกว่าตลาด 100 บาทต่อตัน
ทำท่าทำท่าอย่าทำท่า <laughs> อย่าทำท่าหลาย
มาขายตัวสำรันสหกรณ์ที่เพิ่มราคาให้อีกกิโลกรัมละ1 บาท
แซ่บบ่
อืม
ภายในงานมีการจัดกิจกรรมเวทีการจัดจำหน่ายสินค้าอาหารเครื่องดื่มฟรีตลอดงาน
อืม
กลืนยัง
ของแจกและมีการจับสลากลุ้นรางวัล
ไม่มีพริกด้วยเหรอ
ไม่พริกอันเก่าพริกที่มันเป็นน้ำจิ้มน้ำซุปอ่ะ
สามารถ
มันตกลงไปอ่ะ
บริการโครงการสหกรณ์เศรษฐกิจบ้านสะท้อน
ไปอยู่ กินได้
และเขาอำเภอพะยูนครับเพื่อออกบริการสมาชิกในตัว ฝ่ายสินเชื่อฝ่ายบัญชีและ
อาปาก
การตลาดฝ่ายลงทุน
อาปากสิป้อน
เบิดมื้อนะครับมื้ออื่นวันที่19พฤศจิกายนนี้ที่ขาดครับที่ลานรับซื้อข้าวเปลือกอำเภอพะยูน สาขาและการที่พ่นสีแดงครับประธานกรรมการ สหกรณ์การเกษตรเมืองศรีสะเกษจำกัด ไปที่ทางด้านนะครับการปฏิบัติธรรมบวชชีพราหมณ์วัดช่างกระด้างตำบลไพบึงอำเภอไพบึง
เอาใครล่ะพ่อ
เอาแค่น้ำมันบ่
จังหวัดศรีสะเกษครับ
น้ำมันแสบเนาะน้ำซุปมันแสบ
จิตอาสาพัฒนาวัดและชุมชน ขอเชิญชวนร่วมเป็นเจ้าภาพ สมทบทุนการศึกษาของนิสิตและ
เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง บ๊ายบายครับ
นักเรียนครับ
อาย
โดยที่มีงาน
บ๊ายบาย กินข้าวไปโรงเรียนจ้า